สวัสดีครับ วันนี้หลวงพ่อวัดชุมแสงก็ เรียกใช้บริการรถขุดรถแมคโครเรา ให้มาทำ กบหลุม footing ครับประมาณ เยอะอยู่เหมือนกันแหละ ยี่สิบสามสิบ หลุมได้มั้ง โดยการ กบแค่เสมอ แค่เสมอต่อเนี่ยแค่เสมอเสานี้ขึ้นมา แล้วก็ ที่เหลือก็กวาด กวาดตลอมตลอมไปทิ้งนู่นให้หมดเลยทิ้งฝั่งโน้น ประมาณยี่สิบสามสิบหลุมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อก่อนเขาว่าจะเอาใช้คนขุด คนกบแล้วกบไม่ได้ก็เลยใช้คนเหมือนเดิมครับ วันนี้มากับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม แล้วก็คนขับคนเดิม เพิ่มเติมคือ หล่อกว่ามากมายมีเครื่องเสียงพร้อมใส่หมวกกันน็อก เป็นงานของวัดครับงานนี้เป็นงานของวัด ก็เยอะเหมือนกันนะสามสิบหลุม โอเคขุดแล้วก็กบแล้วก็ถ้าดีส่วนดีที่เหลือก็เอาไปทิ้งฝั่งโน้นโกยไปทิ้งฝั่งโน้นก็จะได้ชั่วโมงขึ้นมาหน่อย ครับงั้นก่อนวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ